โชว์เร็วๆลุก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 
โอ้โห แจ๊ แหมมันจะ
อย่าเขินอายอย่าเขินอาย
พอ
โอ้เห็นไหมคะว่าเขาสูงมาก สวัสดีค่ะ
ไปแล้วหนึ่งรอบแล้วมาเน่กูสัมภาษณ์
ไม่เป็นไรค่ะ
มาเน่
คนสวยคนงามเราถ่ายได้หลายรอบค่ะ คนนี้เป็นคนเหนือค่ะเด็กเหนือค่ะ เพิ่งใช่ค่ะมณีจันทร์ไม่ใช่ค่ะมณีเด้งค่ะเด้งซ้ายเด้งขวาค่ะ โอ้โหซาลาเฮโยนิดนึง โอเคค่ะ คนนี้จะรักเด็กนะคะ รักเด็กมากนะคะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเราเห็นใครด้วยขาวๆแวบๆเป็นเทวดาหรือเปล่าคะ เทวทูตโทษทำไมต้องใส่ชุดขาวด้วยคะ แนะนำนิดนึงชื่ออะไร
เป็กเตอร์ครับ
เป็กเตอร์นะคะอ๋อทำไมต้องเป็นเป็กเตอร์ด้วย
เป็กเตอร์เป็กบวกมอน
อ๋อเหรอ
พอแล้ว
จะเอหันหน้ามาเจอกันนิดนึง ขยับมาเจอกันนิดนึง <laughs> ชื่ออะไรเอ่ย ดูป้ายชื่อก่อนดูป้ายชื่อก่อน โอ้ไม่ได้ยินเสียงเราต้องการเสียง
ชื่ออาร์มครับ
ชื่ออาร์มนะคะตัวละครชื่
ก็ชื่ออาร์มเหมือนกันครับ
ออาร์มอ๋อคนนี้ใช่ไหมที่เป็นมือขวาของเป็กเตอร์
ใช่ใช่ครับ
โอ้โห เป็นมือขวาของเป็กเตอร์นั่นเองนะคนนี้ โอเคคนต่อไปค่ะ
ครับ
มากับใครครับวันนี้มากับใคร อ๋อเป็นคู่ซี้กันนะคะ
คู่เกย์ครับ
เป็นคู่เกย์กันโอ้โหรักกันมากหอมแก้มกันนิดนึง โอ้ เขารักกันมากกว่าคู่นี้รักกันมากโอ้ชื่ออะไรคะ
ชื่อต่อครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อต่อครับ
ต่อนะโอเคเอาดูป้ายชื่อนิดนึง
ยังไม่เกิด
โอ้ยังไม่เกิดนะอ๋อกำลังแจ้งเกิดเนาะ
กำลังแจ้งเกิดอยู่ครับ กำลังไปขอสุทธิบัตร
โอ้โหมาทางนี้เรามาเจอสาวสวยสุดเซ็กซี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
หมูเฟิร์ส
ทำไมต้องครับด้วยคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ชื่อหมูเฟิร์สใช่ไหมคะมาจากกิวไหนคะ
MD
MD ค่ะ MD สีอะไรคะ
เขียวครับ
สีเขียวโอ้โหยังนึกอยู่เนาะอยู่มากี่ปีแล้วคะเนี่ยต้องนึกนานมากเลย
โมเดลัส
อ๋อ เจ๊ไม่เคยจำค่ะว่าชื่อเต็มเขาอะไรเพราะจำได้แต่ชื่อย่ออย่างเดียวอ่านแล้วเวียนหัวค่ะ โอ้โหผ่านมาทางนี้เราเจอสาวสวยสุดเซ็กซี่อีกแล้วค่ะชื่ออะไรคะ
อะไรนะ
ชึบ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 โอ้โห มีแต่ชื่อแต่เราต้องการเสียงค่ะ ชื่อ
ชื่อบีด
อ๋อชื่อบีดนะคะกิวอะไรเอ่ย
MD สีเขียว
MD สีเขียวอ๋อไม่มีสีอื่นแล้วเหรอ
ไม่มีอะ
ไม่มี มาสีเขียวสีเดียวใช่ไหมเป็นตัวแทนเนาะวันนี้ MD เขียวมีตัวแทนแล้วมีบีดกับเฟิร์สค่ะ โอ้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 โห เราเจอกันอีกแล้วเนาะโอ้โห
พอแล้วครับ
ยังรอมาเจอ
ขอร้องนะครับ
วู้วู้อาค่ะเสียกิวอุ้มหน่อย กลับบ้านไปเลยกลับบ้านไปเลยเสียงแค่นี้กลับบ้านไป เราไม่ปลื้มนะคะเสียงเล็กๆน้อยๆ โอ้โหคนนี้กินตั้งแต่8 โมงแล้วนะคะยังไม่หยุดเลย <laughs> จะห่อกลับบ้านก็ได้นะคะโอ้โหอาหาร เยอะแยะเลยค่ะ
แกงส้ม
แกงส้ม
ไม่เผ็ด
ไม่มีอะไรกินอะไรเยอะมากเลยอาหาร
ชิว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 โอ้โหวันนี้เราปลื้ม World Class Talent มากเราไม่ปลื้มอูฟค่ะมาทำไมกันก็ไม่รู้นิดเดียว เจไม่เกี่ยวนะงานเนี้ย โอ้โห
น้ำเงินอีกแล้วน้ำเงินอีกแล้วคนนี้
เขาบอกว่าคนนี้น่าเลือดมาก แบบว่าชีจะเห็นเงินคือพระเจ้านะคะ โอ้ค่ะ หัวหน้ากิวค่ะหัวหน้ากิวค่ะอ๋อ
ที่รักน้องยานี่ เกม
โอ้เจอหนุ่มน้อยสุดหล่ออีกแล้ว
บอกไปเลยค่ะว่าใค
บอกไปเลย
รมีเรื่องกับหนูวันนี้ตาย
<coughs> มีเรื่องกับผมวันนี้ตายเลยใช่ไหม
วันนี้เข้าพีพีไปโดนลุม้
โอ ใช่ไหมโอ้
มีหลักฐาน
ใช่ที่ออกข่าวหรือเปล่าที่ฆ่ากันตายออกข่าวหรือเปล่า
ใช่เลยหน้าหนึ่งหน้าหนึ่ง
โอ้ หน้าตาหวานๆแบบนี้ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าฆ่าคนเนาะ
โดนลุม อันนี้แค่มาคนเดียวนะ
อ๋อ
ยังมีพวกอยู่ที่บ้าน
ปกติผมจะโดนลุมใช่ไหมครับ
ปกติผมจะวิ่งมาตั้งหลักที่บ้าน
ว้ายชะนีไปเข้าห้องน้ำค่ะ อ๋อเรามาเจอเป็กเตอร์อีกแล้วนะคะเป็กเตอร์เป็นใครคะ เป็นใครคะเนี่ยเป็กเตอร์เฮ้ยเฮ้ย
เป็นไรอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
เป็นหัวหน้ากิล
ใช่เหรอได้ข่าวว่าเป็นเกย์ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมองผิดแล้วฝั่งโน้นโน่น
ใช่เหรอ อ่ะ ต่อไปเรามาสัมภาษณ์นิดหนึ่ง เราได้ข่าวเช้าจากคนนี้ เราได้กลิ่นมาแล้ว แต่งงานกับใครในเกม แต่งงานกับใครมา
นู่นนู่นนู่น
โอ้โหนี่คือสีภรรยาของเขาค่ะ น้องบีสนั่นเองนะคะ
บูโบฟรีครับ
และเราก็ได้ข่าวเช้ามาอีกเช่นกันค่ะ โอ้ ตอนนี้เลยนะคะ มีใครมาสนใจอยู่นะ หมูเฟิร์นหรือเปล่า โอ้โหคนนี้ก็แต่งงานแล้วนะคะ มีภรรยาแล้วเหมือนกันค่ะ ใช่ไหมคะแต่งงานกับใครคะ แต่งงานกับใครเอ่ย
แต่งกับเจ๊บอกเลย
ใช่เหรอตายแล้วเจ๊ยังโสดอยู่เลย
จะสละโสดแล้วสิ
เอาเฟิร์สค่ะเฟิร์สแต่งงานกับใครในเกมเฉลยมาเลย แต่งกับนิกเห็นมะ
นี่คนนี้นิกครับ
ยอมรับมาดีดี
ครับนิกไม่ยอมรับครับ
ยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้วนะคะ
สินสอด40 km
สินสอด40 km นะคะตามประเพณีค่ะ โอ้ สนุกสนานกันดีโอ้เจอ PEKSTER อีกแล้วค่ะด้านค่ะ เจอกันบ่อยมากเลยอะ สงสัยโลกนี้จะแคบเนาะ
ถ่ายตัวเองบ้างไหมเจ๊หน่อยกูถ่าย
ไม่เป็นไรค่ะเราถ่ายเองได้ โอ้เสียงเพลงคาราโอเกะทำไมเงียบหายไปคะ คนร้องอยู่ไหนมาอยู่ไหน
ไป World Class บ้างสิโอ้โห
ชิวชิวชิวโอเคคลิปนี้หยุดก่อน